โหดมันใช้ปืนสไปเดอร์แมนแล้วเห็นมั้ยเมื่อกี้
มา อืม ไว้เจอแล้วกันชีวิตเนี้ย
ผมไม่ เฮ้ยมันไม่เห็นจริงเหรอ
เยี่ยมเลย
รถไม่ได้ใส่ skin มาใช่ป่ะ
ฮะไหน
เห็น
หากูให้เจอ
มันไม่เห็นลุงมันไม่ เห็น
ฮะ
มันไม่เห็น
มันตาบอดลุง
ใช่เหรอ
แล้วประเด็นคือเนียนจัดเลยอ่ะ
แม่งเนียนจัดอะเนียนจัด
เออเนียน
เออแม่งเนียนจัดอะ
เฮ้ยไม่เห็นจริงวะเนี่ย
คือขึ้นรถแล้วมันไม่สตาร์ทรถเหรอ
นะ
ไม่ลุงไม่ไม่เพราะว่ามันต้องขับไงลุงมันต้องขับอย่างเดียวอันนี้ง่าย
เนียนเนียนจัดอะ
มึงเปิดมากูจบเลยนะอย่าเปิดโดนบอล
ชอบอ่ะเนียนเลยเนี่ย
มันไม่เห็นคนจริงเหรอวะ
ไม่เห็น
กูไปแล้วจ้า
เรียบร้อยมันไม่เห็นตายไปแล้ว
เอ้ยคน
เฮียแล้วครับ
โอ้โห โอ้โห